สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป LINE นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการซ่อนแชทหรือว่าการที่ไม่ให้แชทมาแสดงนะคะ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป LINE เลยนะคะ คลิกไปเลยค่ะ ในส่วนของหน้าหลักตรงนี้ให้เพื่อนๆมาที่แชทตรงนี้นะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆมีการแบ่งหมวดหมู่หรือว่าโฟลเดอร์ประเภทต่างๆ ระบบก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาเลือกนะคะว่า ต้องการที่จะซ่อนประเภทไหน ของปุ้ยจะเลือกเป็นเพื่อนนะคะ ตรงนี้ เมื่อเลือกเป็นเพื่อนเสร็จก็ให้เรามาเลือกว่าเราต้องการที่จะซ่อนแชท เพื่อนคนไหนนะคะ หรือว่าไม่ให้แชทเพื่อนคนไหนแสดงขึ้นมาในหน้าวอลตรงนี้ เมื่อได้แล้วใช่ไหมคะสมมติว่าปุ้ยเลือกเป็นเพื่อนคนนี้นะคะ ก็ให้เราคลิกค้างไว้นะคะ เราจะสังเกตเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ ไม่แสดงตรงนี้ ให้เราเลือกตรงนี้เลยค่ะ ระบบก็จะแจ้งว่าข้อความในแชทจะไม่ถูกลบ อันนี้ก็หมายความว่า เราซ่อนแชทเพื่อนคนนี้แต่ว่าข้อความก็จะยังไม่หายนะคะ ต่อมาเราก็เลือกที่ไม่แสดงเลยค่ะ อาจจะเห็นว่าเพื่อนคนนั้นถูกซ่อนแชทไปแล้วใช่ไหมคะ หากว่าเพื่อนๆต้องการที่จะ กลับไปแชทกับเพื่อนคนนั้นวิธีการก็ง่ายๆอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้แชทเขาโดนเราซ่อนแล้วใช่ไหมคะ เราจะหาไม่เจอวิธีการหาแชทของเพื่อนคนนั้นก็ง่ายๆนะคะ มาที่ช่องค้นหาตรงนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อเพื่อนคนนั้นนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะขึ้นมาตรงนี้ เราก็สามารถที่จะไปคลิกที่รูปเขาได้เลยนะคะ แล้วก็มาเลือกที่แชทตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ การแชทต่างๆของเขาก็ยังอยู่ไม่มีการลบนะคะ เราก็สามารถที่จะ กลับไปแชทกับเขาเหมือนเดิม หากว่าเรากลับไปแชทกับเขาเหมือนเดิมใช่ไหมคะ หรือว่าส่งรูปภาพส่งสติกเกอร์อะไรต่างๆเข้าไปอะค่ะ ระบบเขาก็จะโชว์การแชท ให้กับเพื่อนคนนี้ค่ะ ปกติเหมือนคนอื่นเลย เดี๋ยว back ออกไปนะคะ อาจจะเห็นว่าเขากลับคืนมาแล้วใช่ไหมคะ เท่านี้ค่ะ เพื่อนคนนี้ก็จะถูกยกเลิกจากการซ่อน กลับมาอยู่ในหน้าแชทปกติอะค่ะ หากเพื่อนๆต้องการซ่อนก็เหมือนเดิมอะค่ะ ก็คือคลิกค้างไว้ แล้วก็มาเลือกที่ไม่แสดงนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้วิธีการค้นหาชื่อ แล้วก็แชทเขาก็จะกลับมาเหมือนเดิมค่ะ วิธีการนี้ก็จะเป็นวิธีการซ่อนแชทของเพื่อนบางคนนะคะสำหรับใครที่ไม่ต้องการให้โชว์ในหน้าฟีดไลน์ของเราอะค่ะ นี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ